สำหรับป .สาม วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านกันในหน้าที่ สิบเก้า นะคะ วิชาภาษามาลายูนะคะ เดี๋ยวให้เราอ่านออกเสียงตามเพื่อนๆได้เลยนะคะ วันนี้หน้า สิบเก้า เกี่ยวกับเรื่องของบ้านนะคะ
บ้านพร้อมกันดีกว่า
เดี๋ยวมาดูหัวข้อภาษามาลายูว่าอย่างไร
บ้าน
Rumah saya.
บ้านของฉัน
อ่าเกี่ยวกับบ้านของฉันก็คือ Rumah saya นะคะคำที่หนึ่งกันเลยอ่านว่าอะไรเอ่ย
Bumbung. B U M bum. B U N G bung. Bumbung.
อ่า bumbung แปลว่า
หลังคา
หลังคานั่นเองนะคะ ทุกบ้านต้องมีหลังคาคำต่อไปเลย
Dinding. D I N din. D I N G ding. Dinding.
อ่า dinding ก็คือ
ฝาผนัง
ฝาผนังนะคะ ต่อไปคำต่อไป
Tangga. T N T A N G tang. G A ga. Tangga.
Tangga ก็คือ บัน
ได
บันไดนั่นเองคำต่อไป
Pintu. P I N pin. T U tu. Pintu.
Pintu ก็คือ
ประตู ประตู
ประตูเอาไว้เข้าออกนั่นเองนะคะคำสุดท้ายมันคือ
Tingkap. T I N G ting. K A P kap. Tingkap.
อ่า tingkap ก็คือ
หน้าต่าง
หน้าต่างนั่นคือคำศัพท์ที่เราจะฝึกอ่านกันในวันนี้นะคะ ให้เพื่อนๆกลับไปฝึกอ่านพร้อมกับวาดรูปบ้านของตัวเอง พร้อมเขียนคำศัพท์มา ห้า คำนะคะ แล้วก็ส่งมาในอัลบั้มของภาษามาลายูสำหรับวันนี้ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับ